ในคลิปนี้แก้วจะแนะนำสองเขตสุดท้าย ได้แก่ เขตหน้าผามังกร และเขตเมืองหินโกเลม ขอเริ่มที่หน้าผามังกรก่อนครับ เขตนี้จะมีภูเขาเยอะ แก้วคิดว่าจะทำให้ฐานบกเข้าไปโจมตีได้ยาก แต่ถ้าเป็นฐานสายกาดก็สบายบือ สามารถที่จะบินข้ามภูเขาได้เลย เขตนี้นะครับจะปลดล็อกซูเปอร์มังกร ก็จะเป็นโรงฐานซูเปอร์มังกรนะครับ โดยจะใช้เนื้อที่อยู่อาศัย สี่สิบ ช่อง ซูเปอร์มังกรจะสร้างความเสียหายแก่สิ่งก่อสร้างที่อยู่ติดกัน ดังนั้นควรจัดสิ่งก่อสร้างห่างกันหนึ่งช่อง เพื่อกันซูเปอร์มังกร เขตนี้จะปลดล็อกหมูป่านักปล้น ใช้เนื้อที่อยู่อาศัย สิบห้า ช่อง การปล่อยหนึ่งครั้งจะปล่อยหมูป่าสองตัว และเครื่องร่อนหมูป่าหนึ่งลำ เหมาะสำหรับใช้สตันอาวุธอย่างเช่นเสาลาวา และเขตนี้ก็ปลดล็อกอาคมคลุ้มคลั่ง อาคมนี้จะทำให้ฐานของเราคลุ้มคลั่ง เคลื่อนที่เร็วขึ้น และโจมตีแรงขึ้น เรามาชมเขตสุดท้าย เขตที่หลายๆคนรอคอยครับ ก็จะเป็นเขตเมืองหินโกเลม เราจะเข้าไปเลย นี่ นี่คือเมืองหินโกเลมนะครับ ในเขตนี้นะครับก็จะมีเมืองหินอยู่สองแห่งนะครับ คือตรงนี้นะ เราไม่สามารถที่จะ กดได้นะครับ แต่เราสามารถที่จะรับชมได้ ก็จะมีอยู่สองแห่งเลย เขตนี้นะครับจะปลดล็อกทหารใหม่ที่หลายคนนะครับได้เห็นในคลิปอัปเดตของผู้พัฒนานะครับ ก็จะเป็นนี่เลย เมืองหินโกเลมภูเขา เดี๋ยวเรากดเข้าไปกัน ก็จะปลดล็อกโกเลมภูเขานั่นเอง นี่คือค่าสถานะของโกเลมภูเขานะครับ โกเลมภูเขาใช้เนื้อที่อยู่อาศัยมากถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ช่อง โกเลมภูเขาจะโจมตีด้วยการเอามือทุบลงไปที่สิ่งก่อสร้าง ซึ่งทำความเสียหายเป็นบริเวณ นอกจากนี้โกเลมภูเขาเป็นฐานที่มีเลือดเยอะที่สุดในเกม ในเลเวลห้า โกเลมภูเขามีเลือด สี่หมื่นสี่พัน เยอะมาก และพลังโจมตีก็เยอะเช่นกัน ความเสียหายต่อวินาทีอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย หน่วย และตอนตายโกเลมภูเขาจะสร้างความเสียหาย ห้าร้อย หน่วย โกเลมภูเขามีความสามารถพิเศษได้แก่ฟาดยับ ทำลายกำแพงทั้งหมดเพียงแค่สัมผัส เรามาชม action การโจมตีของเมืองหลวงแคนเลเวลตันกันดีกว่าครับคุณผู้ชมอยากให้แก้วตีเขตไหนนะครับแก้วว่าแก้วจะตีหน้าผามังกรครับเดี๋ยวเราไป ทำการเข้าไปก่อนครับเราสามารถที่จะ ท้าทายมาได้นะครับก็กดที่แช็คแคนครับแล้วกดปุ่มท้าทายเราสามารถที่จะท้าทายได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะสอดแนมและโจมตีได้เดี๋ยวเรามาโจมตีกันนะครับ โอเคผู้ชมจะเห็นว่าตรงนี้นะครับมันจะเป็นทางเข้านะครับที่เล็กมากๆเลยก็ต้องโจมตีนะครับว่าเราจะเข้ายังไงซึ่งการที่แก้วจะเข้านะครับแก้วคิดว่าแก้วจะทำการใช้ ซุปเปอร์คนเถื่อนครับลงไปที่กระท่อมหลังนี้นะครับแล้วก็เราจะไปด้านซ้ายเจาะเข้าไปด้านในกัน การเข้านะครับมันจะมีทางฝั่งของ มังกรอยู่นะครับซุปเปอร์มังกรอยู่นะครับแล้วก็มีป้อม Inferno อยู่นะครับฉะนั้นแก้วอาจจะทำการใช้ฐานที่มากำจัดได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาโจมตีกันอ่ะแก้วขอโจมตีเลย ซึ่งแก้วจะใช้โกเลมภูเขานะครับลงไปหนึ่งตัวและแก้วก็จะใช้ตัวที่โจมตีอากาศได้ ก็น่าจะมีเพียงแค่ธนูแล้วก็ทางฝั่งของซุปเปอร์พ่อมดครับฉะนั้นแก้วขอใช้ ธนูนะครับลงไป สองค่าย ซุปเปอร์พ่อมดหนึ่งค่ายนะครับแล้วก็ แก้วจะต้องใช้ อ๋อโอเคแก้วใช้หมูป่าครับไปสองค่าย แล้วก็ใช้ธนู ซุปเปอร์พ่อมด แล้วก็ธนูนะครับโอเคน้ำยาที่ใช้นะครับแก้วจะใช้เป็นน้ำยาคุ้มข้างครับแล้วก็แก้วจะใช้เป็นน้ำยาเพิ่มเลือดละกัน แล้วก็ใช้ช็อตไฟฟ้านะครับไปใช้กับป้อมลาวา โอเค เรามาโจมตีกัน ก็จะเข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราโจมตีกัน นี่คือพังที่เราเจอนะครับพอโจมตีเนี่ยฉากจะเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นสีที่ เข้มๆนะครับน่ากลัวน่ากลัวเดี๋ยวจะเข้ากันนะครับก็จะทำการใช้พลธนูครับลงไปที่ด้านขวาก่อนเลยเพื่อที่โจมตีกับกระท่อมหลังนี้นะครับโอเคแล้วเราจะเข้าด้านซ้ายก็ปล่อยโกเลมลงไปโกเลมจะเคลื่อนที่มาครับโกเลมจะโจมตีทุกสิ่งอย่างครับที่ขวางหน้า รวมถึงกำแพงด้วยนะครับก็จะเข้าไป โอเค เราจะต้องให้ซูเปอร์มังกรครับโจมตีมาที่โกเลม โกเลมภูเขาก่อนครับแล้วเราจะปล่อยธนูลงไปโจมตี ก็ต้องใช้เวลานิดนึงเนาะ ซึ่งเครื่องยิงหอกครับก็ทำอะไรเราไม่ได้นะครับมันเลื่อนลดลงน้อยนะครับโอ้กับดักซุงมานะครับทำให้โกเลมภูเขานะครับขยับไปนิดนึงเดี๋ยวเราจะเข้าไปกันแล้วนะครับเปิดโอเคแก้วปล่อย ธนูลงไปนะครับเพื่อที่โจมตีกับ ทางฝั่งของ ซูเปอร์มังกรครับก็จะเข้าไปช็อตไปหนึ่งที โอเคซูเปอร์มังกรตายลงไปนะครับเราจะทำการใช้ยาบ้าลงไปนะครับแล้วก็ใช้หมูป่าลงไปโกเลมโดนดูดเลือด โอเคยังโจมตีทันนะครับยังดีที่รอดมานะครับก็จะปล่อยธนูลงไป แก้วใช้เพิ่มเลือดไม่ทันนะครับฉะนั้นแก้วขอปล่อยเพิ่มเลือดไปกับหมูป่าได้ไหม ปล่อยเพิ่มเลือดไปกับหมูป่าละกัน ตอนแรกแก้วจะอ๋อมันยังไม่ตายตอนแรกแก้วคิดว่าโกเลมภูเขามันตายแล้วนะครับมันยังไม่ตายนะครับโอเคเราจะได้รับการเยียวยามานิดนึงนิดนึงก็เอานะครับหมูป่าเข้าไปกระโดดข้ามกำแพงแล้วก็ไปโจมตีเครื่องยิงหอกครับอยู่ด้านบนตอนนี้แก้วได้มา สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็จะโจมตีต่อไปเพิ่มเลือดมานะครับได้เยอะไหมได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ไม่เยอะนะครับแต่ว่าก็ยังดีกว่าตาย <laughs> ใช่ไหมใช่เนาะ ซึ่งที่เหลือนะครับก็ยังเหลืออีกเยอะเลยเดี๋ยวเราจะโจมตีให้ได้สามดาวเลยนะครับดูเหมือนว่าโกเลมภูเขานะครับจะค่อยๆต้มเตี้ยมไปนะครับแล้วก็จะชนกำแพงครับทำให้กำแพงจะแตกออกไปเลย เน่ พังเลยนะครับแล้วก็เข้าไปก็จะโจมตีกับเครื่องยิงหอกครับแล้วก็โอ้ตรงนี้นะครับมีซูเปอร์มังกรอยู่นะครับทำให้เรานะครับตายฟรีแน่นอน ก็จะเข้าไปนะครับซูเปอร์มังกรยิงมาและโกเลมภูเขานะครับก็ตายลงไป โอเคเราจบไปที่ศูนย์ดาว สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับเดี๋ยวเราไปชมในการโจมตีตาที่สองกันต่อครับ เดี๋ยวตาที่สองครับแก้วขอทำการสอดแนมก่อนครับว่าเราจะจะเข้ายังไงได้บ้าง แก้วคิดว่านะครับเราควรที่จะเข้าแก่นกลางเลยนะครับเราสามารถที่จะเข้าตรงนี้ได้นะครับซึ่งแก้วจะโจมตีกับซูเปอร์มังกรก่อนเลยแก้วจะใช้ธนูนะครับไปโจมตีซูเปอร์มังกรและแก้วจะปล่อย ทางฝั่งของ บอลลูนจรวดแล้วก็ ป้อมปราการลอยฟ้านะครับมาใช้ ซึ่งน้ำยานะครับแก้วคิดว่าเราใช้เป็น น้ำยาทางฝั่งของ อืม เพิ่มเลือดแล้วกันเนาะเหมือนเดิมเหมือนเดิม น้ำยาเนี่ยแก้วจะใช้เหมือนเดิมนะครับแต่แก้วจะทำการใช้ป้อมปราการลอยฟ้านะครับแล้วก็แก้วใช้บอลลูนจรวดนะครับเอาธนูไปสามค่ายน่าจะพอเนาะ แล้วปล่อย เราปล่อยนี้ไปเลย โอเค แล้วก็ใช้ยาบ้าเพิ่มเลือดยาใส่ฟ้านะครับแล้วก็กดปุ่มโจมตีเลย มาดูป้อมปราการลอยฟ้ากันดีกว่านะครับเราสามารถที่จะเข้าด้านบนได้แล้วนะครับแก้วจะทำการโจมตีกับ ซูเปอร์มังกรก่อนครับเดี๋ยวแก้วจะรอให้มันเข้ามาใกล้ๆนะครับแก้วจะปล่อย ธนูลงไป ธนูมันไปโจมตีกับอาวุธก่อนครับฉะนั้น เราควรที่จะปล่อยบอลลูนจรวดลงไปนะครับเพื่อที่จะกำจัดมัน แล้วก็ปล่อยพลธนูลงไปนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงใช้สายฟ้าไปด้วยนะครับเพื่อที่จะโจมตีปล่อยบอลลูนจรวดลงไปนะครับ เพื่อที่จะดึงเวลา มังกร โอ้ไม่รอดนะครับมังกรตายลงไป เราต้องเข้าแล้วนะครับแก้วจะเข้าตรงนี้ โอเคแก้วจะเข้าไปแล้วนะครับ ซูเปอร์มังกรครับสองตัวครับยากเลยด่านนี้ไม่ง่ายเลยนะครับเพราะว่ามันมีซูเปอร์มังกรเป็นตัวกันอยู่นะครับเราใช้ยาบ้านครับลงไป ตรงนี้นะครับแล้วก็จะใช้เพิ่มเลือดลงไปโอ้ซูเปอร์มังกรครับโจมตีมาหนักเลยนะครับจะตายลงไปแล้ว ใช้บอลลูนจรวดลงไปนะครับแล้วก็เรียบร้อยนะครับแก้วได้มาเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง ซูเปอร์มังกร เราจะทำยังไงดี เราจะทำยังไงดีนะครับกับการรับมือมัน เดี๋ยวแก้วจะต้องวางแผนใหม่นะครับเราได้มา สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่แก้วพูดไปนะครับ เออเอาเป็นว่าถ้าเราจะโจมตีนะครับเดี๋ยวเราจะ ทำการใช้ เรา slow มันได้ไหม เราใช้อาคมน้ำแข็ง slow มันได้ไหมแล้วก็จะทำการใช้ทางฝั่งทหารที่โจมตีทางอากาศได้นะครับแก้วมองออกแล้วนะ แก้วจะใช้นี่เลย เราเป็น โกเลมภูเขานะครับแล้วก็ซูเปอร์พ่อมดหมดเลยนะครับ แล้วก็ใช้ ยาบ้าเพิ่มเลือดไม่ใช่สิเราจะ slow เนาะ slow เพิ่มเลือดเราไม่ใช้นะครับเราใช้ยาบ้าโอเคกดโจมตีเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันครับโดยขอเริ่มจากด้านขวาก่อนครับแก้วจะปล่อยโกเลมภูเขาลงไป ก็จะโจมตีกำแพงก่อนเลย ชนกำแพงก็จะพังเลยนะครับเพราะว่ามันเถื่อนนั่นเองโอเคเข้าไปนะครับต้องใช้เวลานิดนึง เรามาดูจุดที่จะใช้ น้ำยานี้กันดีกว่านะครับแก้วมองว่าต้องรอดูก่อนครับว่าซูเปอร์มังกรมันจะออกมาได้ไกลแค่ไหน มันมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราปล่อย ซูเปอร์พ่อมดลงไปนะครับ สองตัวพอไหม โอ้เครื่องยิงหอกมันยิงมาด้วยนะครับ เราปล่อยลงไป คือยากเหมือนกันนะเพราะมันมีฐานแคนนะครับเป็นซูเปอร์มังกร โอเคตายลงไปแล้วนะครับเราก็จะปลอดภัยนะครับเดี๋ยวเรารอดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับดูเหมือนว่าโกเลมจะไปด้านบนหรือด้านซ้ายนะครับน่าจะมาด้านซ้ายนะเพราะว่าอาวุธนะครับอยู่ด้านซ้ายมือ ก็จะค่อยๆเคลื่อนที่มานะครับ โอเคอีกนิดนึง อีกนิดนึง มาเร็ว ก็จะโจมเตรียมโจมเตรียมเข้าไปนะครับแล้วก็จะโจมตีกับเครื่องยิงหอกนั่นเอง เอ๊บเราเตรียมใช้ อาคม อาคมน้ำแข็งกันดีกว่านะครับเดี๋ยวแก้วเราดูซุปเปอร์มังกรก่อนครับว่ามันจะมาตรงไหน เราใช้ตรงนี้เลย แล้วก็ปล่อยอาคมคุ้มข้างลงไปนะครับ โอเคเข้าไปแล้วนะครับก็จะโจมตีอย่างบ้าคลั่งเลย เราจะปล่อยซุปเปอร์พ่อมดลงไปนะครับตรงนี้ ปล่อยเข้าไปนะครับได้ไหม ซุปเปอร์พ่อมดก็จะบ้าคลั่งเหมือนกันครับ ก็ยังได้ไม่เยอะนะ ยากจริงยากจริง ซุปเปอร์มังกรนี่มันยากจริงๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะ ต้องโจมตีตาสุดท้ายแล้วนะครับตอนนี้เราได้มา เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับแก้วไม่อยากจะให้มันมากกว่านี้แล้วนะครับฉะนั้นแก้วมองว่าแก้วจะทำการใช้ ทางฝั่งของ ไปดูก่อนนะครับว่าจะโจมตียังไงดี เราโจมตีสามตาแล้วนะครับยังไม่จบเลยเห็นไหมครับว่าการโจมตีนะครับอาจจะใช้เวลาที่นานแก้วขอทำการใช้ เอาเป็น นี่เลยนะครับก็จะเป็น ป้อมปราการลอยฟ้านะครับแล้วก็ เราจะโจมตีทหารนะครับเราใช้ยักษ์เป็นตัวแท้ง ปล่อยซูเปอร์พ่อมดลงไปนะครับ เราใช้บอลลูนจรวดด้วยดีกว่า โอเคประมาณนี้เลย แล้วก็น้ำยาเพิ่มเลือดนะครับแล้วก็น้ำยา บ้านั่นเองใส่ฟ้ามานะครับโอเคมาลุยกันนะครับกับการโจมตีตาสุดท้ายนะครับที่แก้วคิดว่าตาสุดท้ายจริงแล้วนะครับแก้วขอไปด้านขวาก่อนนะครับก็จะปล่อย บอลลูนจรวดไปดีไหมไม่นะครับเราใช้ ป้อมปราการลอยฟ้านะครับลงไป แล้วก็จะใช้ บอลลูนจรวดนะครับเข้าไป ตรงนี้นะครับปล่อยช็อตไปหนึ่งทีดีไหม ว่าไม่ต้องครับอ่ะบอลลูนจรวดเข้าไปช็อตไปหนึ่งที ปุ๊บเพื่อขัดจังหวะนะครับแล้วก็ ยาบ้านครับเราจะยังไม่ใช้ เราจะใช้ตรงไหนดี แต่เราเพิ่มเลือดก่อนดีกว่าเดี๋ยวป้อมปราการลอยฟ้าจะตายลงไปนะครับเราเพิ่มเลือดไปแล้ว ก็จะโจมตีเข้าไปนะครับแล้วก็ยังไง ยังไงใช้ยาบ้านครับลงไปเลย โอเค จะเข้าไปครับเราเจอซุปเปอร์มังกรครับเราใช้ ถ้าฝั่งของยักษ์ลงไปช่วยนะครับปล่อยซุปเปอร์พ่อมดลงไป มีอะไรช่วยได้ก็ต้องช่วยครับจังหวะนี้ แล้วก็ใช้เข้าไป ป้อมปราการลอยฟ้านะครับตายลงไปแล้วแต่เรายังเก็บสามดาวไม่ได้เลย เออ อยากจะเข้าไปนะครับแล้วก็เข้าไป แล้วปล่อยซุปเปอร์พ่อมดลงไปนะครับฉะนั้นเราเหลืออีกหนึ่งตานะครับที่จะต้องโจมตีให้ได้ อู้ลากไปถึงห้าตาเลยนะครับแก้วไม่เก่งจริง ก็ให้ชมกันนะครับว่าเออมันก็จะประมาณนี้นะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมและเพื่อนในแคนครับเป็นผู้เล่นที่วางแผนเก่งๆครับใช้เวลาวางแผนมากๆครับว่าจะเข้าตรงไหนยังไงนะครับก็จะช่วยให้เรานะครับโจมตีได้ดีขึ้นผู้ชมอาจจะตีเพียงแค่สองตาสามตาก็สามารถที่จะเก็บสามดาวได้นะครับแต่แก้วใช้เวลานานจริง โอเคแก้วเหลือซุปเปอร์พ่อมดนะครับที่จะเข้าไปแก้วมองว่าตาสุดท้ายครับเราอาจจะเล่นอะไรที่มันไม่ยากจนเกินไปได้นะครับไม่ต้องใช้ตัวโหดๆก็ได้เนาะ ฉะนั้นครับแก้วจะใช้ธนูครับมาโจมตีกระท่อมอันนี้ครับแล้วก็ยักษ์จะเข้าไป แล้วก็มีซุปเปอร์มังกรอยู่หนึ่งตัวนะครับที่เราเจอตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะใช้ธนูครับไปจัดการได้หรือจะใช้ซุปเปอร์พ่อมดลงไปก็ได้นะครับฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันครับก็น่าจะสนุกไม่น้อยเลย โอเค อยากจะเข้าไปนะครับอยากจะเข้าไปเหลือไม่เยอะแล้วนะครับก็น่าจะเก็บ สองดาว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับซุปเปอร์มังกรยังคงเหลืออยู่นะครับแต่เวลาก็เดินไปนะครับก็จะหมดเหมือนกัน ซุปเปอร์ยักษ์ครับเหลือตัวสุดท้ายนะครับก็จะโจมตีไปที่ป้อมปืนใหญ่นะครับแต่ป้อมปืนใหญ่ก็อึดนะไม่ธรรมดาเลยนะจ๊ะโอเคก็จะได้มาทั้งหมดสองดาว เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาชมตาสุดท้ายกันต่อนะครับแก้วคิดว่า แก้วจะทำการโจมตีนะครับโดยทำการใช้ ซูเปอร์พ่อมดครับเดี๋ยวเราจะไม่ใช้ฐานตัวใหญ่แล้วนะครับเราจะใช้ ทางฝั่งของ เปกซูเปอร์เปก้าบ้างครับเอาลงไปเราได้หกตัวใช่ไหม เราเอาซูเปอร์พ่อมดลงไปนะครับ เก้าตัวเลยและซูเปอร์เปก้านะครับต้องมากับ ยาบ้านครับและยากระโดดนะครับนี่ สายฟ้าสองขวด โจมตี มาลุยกันตาสุดท้ายแล้วนะครับที่เราจะโจมตีเดี๋ยวเราปล่อยเปก้าครับลงไปก่อนเลยซูเปอร์เปก้าครับแล้วก็ใช้ซูเปอร์พ่อมดลงไปครับเราต้องปล่อยห่างๆครับเพราะว่ามัน จะทำการโจมตี โดนได้นะครับซูเปอร์มังกรมันสามารถที่จะยิงมาโดนได้นะครับถ้าอยู่ใกล้กับเปก้านั่นเอง ก็จะไปด้านบนนะครับเดี๋ยวเราจะทำการใช้กระโดดครับลงไปตรงนี้เลย โอเค แล้วปล่อยยาบ้า ปล่อยเปก้าลงไปนะครับ ปล่อยซุปเปอร์พมดลงไป โอ้โห สุดท้ายนะครับคนสุดท้ายก็จะได้โบนัสนั่นเอง อ้าว ลืมไปนะครับว่าตอนแรกแก้วจะใช้พลธนูนะครับมาโจมตีกระท่อม สุดท้ายครับตัวเองก็ลืมแก้วเนี่ยนะ โอเค จะเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะโจมตีเข้าไปนะครับ แล้วเราก็เก็บสามดาวได้นะครับ นี่ก็เป็นการโจมตีเลเวลตันนะครับ ที่แก้วนำมาฝากกันนะครับ หวังว่าผู้ชมจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยครับ ข้อมูลอัปเดตใหม่ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังเหลืออีกครับ ยังไงคุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้กดปุ่มติดตาม อย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดปุ่มกระดิ่งครับ เวลาที่มีข้อมูลอัปเดตใหม่เมื่อไหร่ ผู้ชมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่เลย และคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่องแก้วกล้านะครับ ก็สามารถที่จะทำได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่ใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเพชร เติมแพ็กเกจ เติมบัตรทองคำ แก้วจะรับส่วนแบ่งเล็กๆจากทุกการเติมของชม ซึ่งแก้วจะนำเงินที่ได้นะครับมาพัฒนาช่องให้ดีขึ้นไป และนำมาแจกอย่างเช่น แจก skin แจกฉาก แจกบัตรทองคำครับ ขอบคุณทุกท่านเลยครับที่สนับสนุนแก้วมาตลอด ขอบคุณจากใจจริง แล้วเราพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ